เรื่องต่อมาครับกรณี ที่ทาง รัฐบาลเองจะเสนอพรบเงินกู้เข้าสู่ครม.แล้วจะเสนอ2 ล้านล้านนะครับ และจะนำเข้าสู่สภานั้น คุณอภิสิทธิ์กลับค้านในเรื่องนี้ และไม่เห็นด้วย ว่าการกู้เงินนะครับ เพื่อจะ ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมากเพื่อจะปรับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย และ ลดต้นทุนการขนส่งและทำให้เกิดการ ระบบคมนาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวการลงทุนเนี่ย คุณอภิสิทธิ์กลับค้านในเรื่องนี้ แต่ถ้าเราไปย้อนกลับไปดู ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ และปัจจุบัน เป็นเลขาธิการอังถัด คือนายสุประชัยพานิชภักดิ์เป็นคนที่มีชื่อเสียงครับ เป็นคนที่มีชื่อเสียงสำคัญระดับโลกกว่า10 ปี มีวิสัยทัศน์กว้างไกลกว่านายอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซะอีก ซึ่งเขาเห็นด้วยครับ จากการที่ท่านไปกล่าวในการเสวนามองโลกมองไทยสู่ปี 2015 จัดโดยสภาธุรกิจไทยจีน ว่าการที่รัฐบาลตั้งงบประมาณ ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมหาศาลถึง2 ล้านล้านบาทเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะการลงทุนพัฒนาประเทศของไทยชะลอตัวลงอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นี่คือสิ่งที่ท่านเห็นด้วย กับการเสนอของรัฐบาลต่างกับคุณอภิสิทธิ์ครับ ซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าหลังจากที่รัฐบาลจัด นิทรรศการประชาชนที่ไปชมนิทรรศการต่างๆนะครับหลายวันนะประชาชนเห็นด้วย และที่ดำเนินการเสนอของคุณสุประชัยในพูดต่อที่ประชุม การเสวนานั้นเป็นการเสนออย่างไม่มีอคติ สุจริตเห็นแก่บ้านเมือง เป็นสิ่งที่ดีมาก ผมเชื่อว่า วันนี้ พรรคเพื่อไทยนะครับ เชื่อว่ารัฐบาลมาถูกทางแล้ว และก็ยินดีสนับสนุนเรื่องพรบฉบับนี้ เพื่อให้เกิดการพัฒนาประเทศนำไปสู่ การ ลงทุนนะครับและการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของชาติในการปรับโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ซึ่งเชื่อว่า เงินพรบฉบับนี้ก็จะปรับโฉมประเทศไทยนำไปสู่การเชื่อมไทยไปสู่การเชื่อมโลกเหมือนตามที่รัฐบาลเขาต้องการ ผมขอเรียกร้องให้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับโดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์อย่าทำเป็นขอนไม้ ขวางทางรถไฟความเร็วสูง ให้ตกรางเลยครับ หันมามองประโยชน์บ้านเมืองอย่าทำลักษณะเหมือน ขอนไม้เก่าๆที่ยังคิดแบบเก่าๆมองแค่เกมการเมืองไม่ได้มองประโยชน์ของบ้านเมือง วันนี้อะไรที่เป็นประโยชน์นะครับ ผมเชื่อว่า ถ้าสิ่งที่คุณพิชัยรัตนกุลเคยเสนอว่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงพรรคประชาธิปัตย์คุณสุภชัยท่านหนึ่งที่ท่านควรเห็นด้วยในการสนับสนุนวันนี้ถ้าคุณสุภชัยเนี่ย คุณสุภชัยนะครับพนิชภักดิ์ ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าเป็นหัวหน้าพรรคนะครับผมว่าบ้านเมืองประเทศไทยวันนี้คงดีกว่านี้ เพราะเราจะได้ความร่วมมือลักษณะค้านแบบสร้างสรรค์ เห็นด้วยในสิ่งที่ควรเห็นด้วยนะครับต่างกับสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ซึ่งค้านทุกเรื่องครับไม่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองเลย